สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้บล็อก l กนะครับในการแก้โจทย์ปัญหานะครับเรื่องการหาจำนวนที่มีค่าใกล้เคียงกับทาร์เก็ตมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวดูโจทย์นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราจะใช้บล็อกเกเขี่ไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับจากโจทย์นะครับก็คือ ให้ออกแบบขั้นตอนวิธีรับรายการของจํานวนและจํานวนที่เป็นค่าเป้าหมายจากนั้นหาจํานวนในรายการที่มีค่าใกล้เคียงกับทาเกตมากที่สุดถ้ามีคำตอบหลายค่าให้ขั้นตอนวิธีตอบค่าที่น้อยกว่าอันดับแรกเลยก็ต้อง ูตรงนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าเรามีตั้งนะครับตั้งตัวเลขไว้ตัวเลขหนึ่งเป็น,ต,ปน,นตัวเลขที่เป็นเป้าหมายสมมุติว่ามี a นะครับเขาคิดนะครับอยู่ในใจอยู่ในใจว่าเขามีเลข3 b มีเลข9 c มีเลข11แล้วก็ d มีเลข7แล้วก็ e มีเลข20ถามว่า จะรู้ได้ยังไงว่า,าตัวเลขพวกนี้ใกล้เคียงกับ10นะครับก็ต้องเอาไปลบใช่ไหมครับเอาไปลบกับกับค่าทาร์เก็ตนะครับเขียนทาร์เก็ตผิดครับเอาไปลบพอไปลบเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ความต่างนะครับใช่ไหมครับ อย่างเช่น a เนี่ยเอาไปลบทาร์เก็ตก็ได้7อย่าง9ก็ได้1 11ได้ลบ1นะครับ7ได้3แล้วก็20ได้ลบ10นะครับถามว่านะครับค่าที่ใกล้เคียงกับ10มี1กับลบ1นนะครับนะถ้าดูถ้าดู ผิวเผยเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊หนึ่งน่าจะน่าจะใกล้ใกล้เคียงนะครับเพราะเป็นจํานวนเต็มบวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วระยะห่างของ9กับ11ห่างจาก10เนี่ยห่าง1ช่องเหมือนกันนะครับแสดงว่าอ่าสิกับ9นะครับเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงนะครับกับเลข10นะแต่ทํายังไงเราถึงจะให้มัน มีระยะห่างที่เท่ากันโดยไม่มีค่าลบนะครับมาเกี่ยวข้องก็เอาไปใส่ค่าสมบูรณ์นะครับครับตอนลบเนี่ยใส่ค่าสมสมบูรณ์นะครับตัวเลขที่ได้ออกมาก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะครับอันนี้นี่คือเราได้วิธีคิดว่า,เ,าเราจะหาค่าที่ใกล้เคียงนะครับค่าที่ใกล้เคียงก็คือมี ความต่างนะ้อยน้อย,น,อยน้อยที่สุดนะครับอันนี้เมื่อกี้จากโจทย์นะครับเขาบอกว่าถ้ามันใกล้เคียงเท่ากันก็เอาค่าที่น้อยกว่านะครับถ้าจากตรงนี้เนี่ยคำตอบที่ได้ต้องเป็น9เพราะ9น้อยกว่า11นะครับอันนี้เดีย๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเอาไปเขียนนะครับเป็นขั้นตอนอยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับดับแรกเลยก็กำหนดนะครับค่าเป้าหมายที่เราต้องการก่อนนะครับนะตัวนี้ขั้นตอนตรงนี้จะไปสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับตัวโปรแกรมลอคกีตัวนี้นะครับ,รก,รรบก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับที่ให้ใช้จำกัดนะครับนะในตามบริบทของของโจทย์ตัวนี้นะครับ ดูต่อครับก็กำหนดให้นะครับ b a s คือค่าที่เป็นค่าที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเนาก็กำหนดให้ว่าเป็นข้อมูลรายการตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปดูที่โปรแกรมตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีข้อมูลรายการให้เราอยู่แล้วนะครับเราสามารถสุ่มนะครับแต่มอก้นะครับบอกว่าให้ base ก็คือเป็นช่องนี้เลยนะครับให้เป็นช่องแรกนะครับ กำหนดให้ y เท่ากับศูนยกำหนดให้ z เท่ากับศนะครับตัวนี้ในใน, ichi, นบล็อก g ร e n ไม่มีนะครับก็ต้องนะครับตรงตัวแปรเนี่ยนะครับต้องสร้างตัวแปร y นะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวแปร z เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มาถึงการ ทำซ้ำนะครับให้พิจารณาข้อมูลตั้งแต่ตัวที่2ไปจนถึงตัวสุดท้ายโดยให้ข้อมูลนั้นนะครับนะอยู่ในตัวแปร x นะครับตรงนี้นะครับตัวที่2ไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับนะให้อยู่ในตัวแปร x ตรงนี้มัน5.1เนี่ยถึงขั้นตอนที่เราจะหาระยะห่างนะเพื่อที่จะหาค่าที่ ใกล้เคียงกับแทร็กเก็ตนะครับตามตามสไลด์ตัวนี้นะครับนะครับที่ที่พาทำที่มาที่ไปนะครับนะเราก็จะมาใช้มาใช้ตรงนี้นะครับนะค่า x ก็คือค่าที่ค่าตั้งแต่ตัวที่2ข้อมูลตัวที่2นะครับนะเอามาลบ นะแล้วก็เปรียบเทียบกับนะครับค่าข้อมูลในตัวแรกซึ่งซึ่งเราเนี่ยให้เป็นอยู่ในเบสนะครับพอลบกันเสร็จเราก็จะได้ค่า y กับค่า z เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับถ้านะครับถ้าค่านะครับใน y เนี่ยถ้าเราลบกันแล้วเนี่ยมันได้น้อยกว่าค่า Z ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าตัว x ที่เอามาลบแทร็กเก็ตเนี่ยมันต้องน้อยกว่าตัวเบสใช่ไหมครับนะเห็นไหมครับก็เลยให้นะครับก็เลยให้เปลี่ยนนะครับจากเบสที่มีอยู่เดิมเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น x เข้าไปอยู่แทนนะครับอันนี้นี่คือการเอามาลบกันแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้ค่าที่ใกล้เคียงกับแทร็กเก็ต นะครับแต่ท่านี้ในโจทย์เขาบอกว่าถ้าถ้ามีตัวที่มันมันใกล้เคียงเท่ากัน2ออันเนี่ยนะครับอย่างตัว,นนะตวนเ,นเนี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยเก้ากับสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับระยะห่างเนี่ยระยะห่างมันมันเท่ากันก็คือหนึ่งกับหนึ่งนะครับก็จะต้องเลือกตอบเป็นเก้านะครับนะก็จะ เดี๋ยวนะครับปิดสไลด์นะครับนะก็จะมาหา,าตัวนี้อีกนะครับนะมาหาว่าถ้า y กับ z เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราบวกลบคูณหารตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังเท่ากันนะครับมันเท่ากันนะครับก็ให้มาดูอีกว่าถ้าตัว x น้อยกว่า ตัวนี้นะครับน,น้อยกว่าตัวนี้ก็ให้ตอบนะครับให้ตอบว่าตัวเ b สก็เท่ากับตัว x นะครับอันนี้นะครับแล้วก็แสดงผลนะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาดูที่บล็อกลี่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกำหนดให้ b a s เท่ากับข้อมูลตัวแรก กำหนดให้ t ทร็เก็ตทรเก็ตนะครับตัวนี้นะครับนะี่ครับทรเก็ตที่เราสามารถตั้งได้นะครับก็คือมาจากตรงนี้นะครับมาจากตัวแปรแทร็เก็ตตรงนี้นะครับเราตั้งได้ กำหนดให้ y เท่ากับ0เดี๋ยว c o ป y ี้เอาเลยกำหนดให้ z เท่ากับ0นะครับโอเคนะจากนั้นนะครับก็ไป เรียกนะครับเรียกข้อมูลตัวที่2นะครับซึ่งให้ไปอยู่ในตัวแปร x นะครับเรียกข้อมูลตัวที่2นะครับะนะครับนตรงนี้แล้วนะครับเรียกข้อมูลตัวที่2ต่อไปกำหนดให้ y นะครับเดี๋ยวนะครับ กำหนดให้ y เท่ากับค่าสมบูรณ์นะครับเสร็จแล้วก็มีการลบนะครับมีการลบโดยเอาตัวแปร target ไป <Y S 1> แล้วก็ลบด้วย y จากนั้นนะครับ copy เลยตัวแปร Z นะครับก็เป็นค่าสมบูรณ์ที่ Tar ็ก t ลบอะไรครับลบ base นะครับต,ตอนนี้เราจะได้สอบค่าละ B Base ตัวนี้ก็คือมาจากตัวแรกตัวนี้นะครับอนะเราสมมุติให้มันว่ามันเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปยเปรียบเทียบกับ X ก็คือตัวที่2ตัวที่3ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับนองมานะครับ มาดูนะครับตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วต่อไปตรงนี้นะครับถ้านะครับถ้านะดูตรงนี้ย่อหน้าเท่ากันถ้ามี2องท่านะครับเ,เอาตรงนี้นะครับถ้านะครับนะ ถ้าอะไรครับเมื่อกี้ถ้า y นะเดี๋ยว copy นะใช้การ copy เอา copy ถ้า y น้อยกว่านะน้อยกว่า z นะครับถ้า y น้อยกว่า z นะถ้า y น้อยกว่า z ก็กำหนดให้ b a s e เท่ากับอะไรครับ b e s คื Best. อตรงนี้นะครับถ้า y ตัวนี้เนี่ยมันลบกันนะครับแล้วได้ค่าน้อยกว่า b a s e ค่าที่ลบด้วย base แสดงว่าถ้ามันได้ค่าน้อยกว่าก็คือมันเข้าใกล้ Tar g เกนะครับแสดงว่าต้องให้มันเนี่ยกลายเป็น b a s e ตัวใหม่ไหครับตรงนี้ ยนะก็ตรงนี้นะครับเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วต่อไปนอกจากนี้นะครับตรงนี้นอกจากนี้ตรงนี้นะครับมันมีคําว่าท่าด้วยก็ให้เราไปคลิกตรงนี้ครับคลิกปุ๊บตรงนี้นะครับนะเอานอกจากนี้ท่ามาใช้นะครับตัวนี้เราเก็บไปนะ นอกจากนี้ถ้า copy ตัวนี้นะครับถ้ามันเท่ากับนะครับถ้ามันเท่ากับนะถ้ามันเท่ากับนะเสร็จแล้วก็นะมีท่าย่อยเข้าไปอีกนะครับถ้า x น้อยกว่า base นะครับ,นะรบกำหนดให้ base เท่ากับ x นะ ก็มีคอนดิชั o n อีกถ้า x นะครับตัวถ้าตัวนี้นะครับเป็นค่าเปรียบเทียบของการกระทำสออันนี้เมื่อมันเท่ากันเนี่ยเราไม่รู้ว่าในโจทย์บอกว่าให้ตอบค่าที่น้อยกว่าก็เลยเอาค่า x นะครับ ค่าที่เป็นค่าต้นฉบับเนี่ยน้อยกว่ากับค่าเบสนะครับนะครับนะเพราะเมื่อกี้บอกว่าถ้าคําตอบเนี่ยมันระยะห่างมันเท่ากันนะครับก็ให้มาดูว่าให้เอาค่าที่น้อยกว่านะครับก็เลยต้องกําหนดให้นะครับเบสเท่ากับ x นะครับเพราะว่าถ้า x มันน้อยกว่านี่นะครับนะ จากโจทย์นี้นะครับตัวแสดงผนตัวนี้ในบล็อกกรีนะครับเครื่องมือมันไม่มีให้นะครับก็ทำทำได้เท่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองรันดูครับอดับแรกเลยเอาลองสุ่มก่อนนะครับสุ่มเสร็จแล้วก็เลือกทาร์ e เก็ตนะครับเลือกทาร์เก็ตสมมุติว่าผมจะเอาผมเห็นเลข3อยู่นะครับก็เอาทาร์ e เก็ต สองแล้วกันนะครับเนาะอ่าเราลอง,ลงรันโค้ดดูครับ เตัวนี้ก็แสดงไว้เหมือนกันนะครับนะครัเราสามารถดูความเปลี่ยนแปลงของมันได้โอเคนะครับนะทาร็ตเป็น2นะครับค่าที่ใกล้เคียงก็คือเป็น3เาเดี๋ยวดูใหม่นะครับเอาค่ามูดอตเจ็ดสิบเจ็ดเอาแทร็อลองเอาทาร็กเจ็ดสิบดูครับมีอะไรที่ใกล้เคียงกับ จ็ดสมี72นะครับมี72็ดสองเค้เาลองดันดูครับจะดูได้นะครับว่าตอนนี้เบสเนี่ยเปลี่ยนไปคว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราตั้งทาร์เก็ตไว้ที่70นะตอนนี้มันไปเจอว่า77ใกล้ที่สุดนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันต้องกลายเป็น72นะครับเมื่อมันมาถึง72ง็ดตัวนี้นะครับเบสเป็นเจ็ดสิแล้วนะครับโอเคนะครับ72เอ่ออีกครั้งหนึ่งครับอลองดูสักสมมุติว่า91นะครับ91เราลองเอาเป็น92ดู ครับ95ก็ได้อ่าลองรันดูครับอตอนนี้ผ่าน91แล้วละก็91เป็นเบสอยู่นะครับถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยอ่ายังไงก็ต้องเป็น91นะครับมาดูจากตัวเลขเพราะททร์เก็ตเราเป็น9นะครับเบสตัวนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่การคำนวณน,นะครับมันก็ยังคำนวณอยู่นะครับค่า x ค่า y ค่า z นะครับยังเปลี่ยนไปอยู่นะครับโอเคนะครับ91ถูกต้องนะครับก็ลองทำดูนะครับนะ